สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บทที่ 3 เรื่อง ทศนิยมนะคะ โดยการเรียนการสอนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการหารทศนิยม โดยคลิปประกอบการเรียนการสอนนี้นะคะ จะเป็นคลิประหว่างวันที่ 23 ถึง 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ โดยคุณครูผู้สอนก็คือคุณครูรัชดาพร Panduang หรือว่าคุณครูแคร์นะคะ เราลองมาทบทวนกันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 ดูนะคะ มีจุดใช่ไหม มีเลขหน้าจุดกับเลขหลังจุด เลขหน้าจุดเราจะอ่านปกติ แต่เลขหลังจุดเราจะอ่านตามตัวยังไงเราลองมาดูข้อแรก อ่านว่าอะไรคะ 0.8 ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปอ่านว่าอะไรคะ 0 0.75 ตามตัวเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คืออะไรคะ หน้าจุดอ่านเหมือนเดิมก็คือ 34เจอจุด ใส่จุดจุด หลังจุดก็คืออ่านตามตัว 65 ต่อไปสุดท้ายก็คือหน้าจุดเป็นยังไงคะ 150 อะไรคะ 7 จุดตามตัวเลย 0 2 3 โอเค ต่อไปนะคะ เราจะเขียนรูป เราจะเขียนเศษส่วนนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเขียนทศนิยมเนี่ยให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เรามาดูกัน ข้อที่1เนี่ยจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 1 ตำแหน่ง แสดงว่าถ้าทศนิยม 1 ตำแหน่ง ส่วนจะเป็นเท่าไหร่คะ จำได้ไหม ส่วนจะเป็น 10 ก็จะได้เป็นเศษ4ส่วน10นะคะ ต่อไปข้อที่2 ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 1 ตำแหน่งเราเขียนไว้ก่อนเลยส่วน 10 แล้วเราก็เอาเลขมาเขียนโดยไม่ต้องใส่จุด ก็คือจะได้เป็น 26 ส่วน 10 ต่อไปทศนิยม 2 ตำแหน่งส่วนเป็น 100 เราก็เอาเลขมาเขียนเลย 4 5 2 9 จะได้เป็น 4,529 ส่วน 100 ต่อไปทศนิยม 1 2 3 3 ตำแหน่งจะได้เป็นส่วนอะไรคะ 1,000 เราก็เอาตัวเลขมาเขียนเลย 2 0 0 9 9 จะได้เป็น 2099 ส่วน 1,000 สุดท้ายทศนิยม 3 ตำแหน่งก็คือส่วน 1,000 7 9 105 ก็คือ 79,105 ส่วน 1,000 นะคะ ไปนะคะเราจะมาเจอในส่วนของโจทย์การหารทศนิยมนะ 1.44 หารด้วย 1.2 ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเปลี่ยนจากทศนิยมเนี่ยเป็นเศษส่วนก่อน จะได้เป็นอะไรคะ 144 หาร จะได้เป็น 144 ส่วนอะไรคะ 100 เพราะทศนิยม 1 ทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหมลูก หารด้วย 12 ส่วน 10 ต่อไปเมื่อเราได้เป็นการหารเศษส่วนแล้วนะ การหารเศษส่วนก็คือเราต้องตัวหน้าเหมือนเดิมนะคะลูก อ่ะ เขียนไว้ก่อนเลย แต่เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนก็คืออย่างนี้ โอเค ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้เป็นการคูณของเศษส่วนแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการตัดทอนนะคะ ก็คือการหารกันนั่นเอง อ่ะ การตัดทอนมีใครยังจำได้หรือเปล่า ก็คืออย่างเช่นนะคะ 10 หาร เราจะเอาไปหารตัดตัวไหนดี ก็คือต้องตัด 100 ใช่ไหมคะลูก 10 1 10 10 อะไรได้ 100 10 10 100 12 ต้องเป็นตัวตรงกันข้ามกันนะคะ ลูกก็คือเหมือนตัวเศษเนี่ยต้องไปตัดกับตัวส่วนนะคะ เหมือนถ้า 10 ไปตัดกับ 144 อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ คือต้องตัดสลับบนล่างกันนะคะลูก อย่างเช่น 12 1 12 12 12 144 แบบนี้นะคะ อ่ะ ยังมีตัวไหนตัดได้เพิ่มได้อีกไหม ตอนนี้จะเหลือ 12 ส่วน 10 คูณด้วยเศษ 1 ส่วน 1 นะคะ ก็คือเอา 2 ไปตัด 12 กับ 10 ได้นะคะ ต้องเป็นตัวเดียวกันนะ 2 อะไรได้ 12 ลูก 2 6 12 2 5 10 อ่ะ จะได้เป็นเศษ 6 ส่วน 5 อ่ะ เราจะทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อีกไหม ตัดทอนกันได้อีกไหมคะ ไม่แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูจะเขียนมันอยู่ในรูปของเศษเกิน ก็คือตัวเศษเนี่ยมากกว่าตัวส่วน หรือว่าตัวบนเนี่ยมันมากกว่าตัวล่าง เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นจำนวนคละ ก็คือจะได้เป็น 5 1 5 เหลือเศษ 1 ส่วน 5 ตอบแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 1.75 หารด้วย 0.07 เราก็เปลี่ยนเลยค่ะ 175 ส่วนด้วย 100 หารด้วย 7 ส่วน 100 อ่ะ เมื่อเราได้เป็นการหารของเศษส่วนแล้วเราก็เปลี่ยนค่ะ 175 ส่วน 100 เหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ส่วน 7 แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะตัดทอนค่ะ100ก่อน100ตัดกับ100ได้100 1 100โอเคนะคะต่อไป7ไปหาร175ดูซิ อ่ะ7 1 7 7หาร1ได้ไหมไม่ได้7หาร17ได้2เหลือเศษเท่าไหร่คะ7 2 14ลบ14ลบกับ17เหลือเศษ3 7อะไรได้35ลูก7 5 35อ่ะตรงนี้เรามาถึงตรงนี้เราก็จะเหลือ25ส่วน1คูณด้วย1ส่วน1แต่คุณครูจะไม่เขียน1แล้วนะคะลูกเพราะว่าอะไรคะคูณ1ส่วน1มันก็ได้ปกติ เราก็เลยตอบเลยข้อนี้ว่าเท่ากับ25ข้อต่อไปนะคะ 0.812 หารด้วย 0.28 เท่ากับ812ส่วนเท่าไหร่คะ 1,000 หารด้วย28ส่วน100อ่ะเราจะเปลี่ยนเลยนะคะตัวหน้ายังเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ28ต่อไปเรามาดูนะคะ100 1 100 110 1,000โอเคนะต่อไป10ไปหาร812ได้ไหมไม่ได้นะคะทีนี้คุณครูจะสังเกตตัวนี้นะคะจะพิจารณาตัวนี้กับตัวนี้ก็คือ28กับ812ซึ่งถ้าเราเอาแม่28ไปหารเนี่ย ก็หารได้แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในเหตุการณ์สอบอะไรเงี้ยที่เราดูสูตรคูณไม่ได้ใช่ไหมคะลูกเราก็ต้องใช้เศษส่วนอย่างต่ำก็คือตัดทอน เลขอ่ะสังเกตนะคะ812กับ28เนี่ยเป็นเลขคู่ทั้ง2ตัวเลยเพราะฉะนั้นเราจะนำ2ไปหารได้ทั้ง812แล้วก็28นะคะอ่ะก็คือเอา2ไปหาร812ก่อนนะก็คือ2หารทีละตัวเลย2 4 8อ่ะ2หาร0หาร1ได้ไหมไม่ได้ก็ใส่0ไว้2อะไรได้12คะ2 6 12 2หาร28อ่ะ2 1 2 2 4 8โอเคนะ ต่อไป ต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเขียน เพื่อความ ให้ดูง่ายนะคะเราก็จะเหลือ406ส่วนด้วย10คูณกับเศษ1ส่วน14อ่ะ ต่อไปนะคะ เรา ก็เหมือนเดิมเลยตัวนี้ กับตัวนี้ยังเป็นเลขคู่อยู่ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิม ถ้าเป็นเลขคู่แสดงว่าให้นักเรียนจำไว้ได้เลยนะคะว่า 2 ต้องหารลงตัว คุณครูนะคะจะเลือก 2 ตัวก็คือ 406 กับ 14 นะคะเอา 2 หาร 2 2 4 2 0 0 แล้วก็ 2 3 6 2 74 โอเคนะคะ ต่อไปตอนนี้มันเหลือก็คือ 203 ส่วน 10 คูณกับเศษ1ส่วน7คุณครูจะตัดยังตัดได้อีกนะคะ ก็คือเราลองเอา 7 ไปตัด 203 ดูซิ จะตัดหลายขั้นตอนหน่อยนะคะลูก 7 1 7 7 ตัด 2 ได้ไหม ไม่ได้ 7 อะไรได้ 20 หรือน้อยกว่า 7 2 14 เหลือเศษ 6 7 อะไรได้ 63 ลูก 7 9 63 อ่ะ ทีนี้หมดแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะได้ 29 ส่วน 10 คูณด้วยเศษ1ส่วน 1 แต่คุณครูจะไม่เขียนคูณด้วย1ส่วน1นะ เพราะว่ายังไงมันก็ได้ 1 อยู่ดี อ่ะ ต่อไปพอมันเป็นอย่างนี้ มันอยู่ในรูป 29 ส่วน 10 ส่วน 10 แสดงว่าทศนิยมนี้กี่ตำแหน่งลูก มันสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้ 1 ตำแหน่งก็จะตอบเป็น 2.9 โอเคนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ค่อยๆตัดทอนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันยังตัดทอนได้ให้เลือกว่าจะตัดตัวไหนกับตัวไหนนะคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ก็คุณครูนะคะจะให้ทำลงในสมุดนะคะ โจทย์นี้นะคะมาจากหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของหน้า 104 นะคะ จะให้การบ้าน 6 ข้อทำในสมุดนะคะ ให้ทำเป็นวิธีทำแสดงวิธีทำอย่างที่คุณครูแสดงวิธีทำให้นักเรียนดูนะคะ หากนักเรียนคนไหนนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาถามคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ